โอเคครับ สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในการเรียนการสอนออนไลน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่ EP ที่ 4 นะครับ เรื่องการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมแล้วก็พื้นที่รูปหลายเหลี่ยมนะครับ ปกติแล้วเนี่ยรูปสามเหลี่ยมของเราเนี่ยเคยใช้สูตรหาคือ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงนะครับ ทีนี้ถ้าโจทย์ให้มาเป็นแบบคู่อันดับนะครับ คู่อันดับให้จุดยอดมุมมา 3 จุดเนี่ยในการหาพื้นที่สามเหลี่ยมถ้าใช้สูตรเดิมเนี่ยเราต้องมาพลอตกราฟใช่ไหมครับพลอตกราฟลงระนาบพิกัดฉากนะครับ แล้วก็มาหาฐานหาสูง ซึ่งบางครั้งรูปสามเหลี่ยมที่เราลงพิกัดเนี่ย อาจจะไม่เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า ไม่เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วไม่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ทำให้เราวิเคราะห์ได้ยากขึ้นนะครับวิธีการครับถ้าโจทย์ให้มาเป็นคู่อันดับ 3 จุดนั้น วิธีการหา พื้นที่รูปสามเหลี่ยมนะครับ จะหาได้โดยการอาศัยหลักการของเมทริกซ์มาช่วยนะครับ นี่เอาหลักการ สรุปแล้วกันเนาะในชีตมีหลายแบบนะครับ คือทุกๆแบบเนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับ หลักการเขียนจะ ต่างกันเฉยๆนะครับครูเลือกให้ตัวนี้ครับเป็นการเขียนที่นิยมที่สุดแล้วก็ง่ายที่สุดนะครับ อันนี้ครับคือพื้นที่รูปสามเหลี่ยมครับสังเกตนะครับ พื้นที่สามเหลี่ยมหาได้จากนะครับ1ส่วน2คูณกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือ absolute นะครับหรือค่าสมบูรณ์นั่นเองครับ1ส่วน2คูณค่าสมบูรณ์นะครับ ด้านในค่าสมบูรณ์สังเกตครับ x 1 y 1 x 2 y 2 x 3 y 3แล้วก็ x 1 y 1ตัวนี้คือจุดยอดมุมของสามเหลี่ยมนะครับ พิกัดจุดยอดนะครับ โอเคดังนั้นครับพื้นที่รูปสามเหลี่ยมหาได้จาก1ส่วน2 absolute ของจุดยอด จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือนะครับสังเกตครับบนสุดคือ x 1 y 1และล่างสุดคือ x 1 y 1นะครับคือเริ่มจุดไหนให้จบที่จุดนั้นคือวนกลับให้ครบนั่นเองนะครับ จากนั้นครับพอเราลงจุดยอดเรียบร้อยครบทุกจุดแล้วนะครับ ก็คือสังเกตครับจะมีการหาคล้ายๆหา determinant หรือหา det นะครับ มีทะแยงขึ้นกับทะแยงลง ใช่ไหมครับทะแยงลงมี 3 เส้น ทะแยงขึ้นก็มี 3 เส้นนะครับทะแยงลงทะแยงขึ้นผ่านตัวเลขตัวอะไรเอาตัวเลขนั้นมาคูณกันเหมือนการหา det ทุกอย่างเลยนะครับ นำทะแยงลงทั้ง 3 เส้นบวกกันเป็นก้อนก้อนหนึ่งเป็นทะแยงลงนะครับนำทะแยงขึ้น 3 เส้นบวกกันเป็นอีกก้อนหนึ่งนะครับ แล้วหาเหมือน det ทุกอย่างครับ1ส่วน2คูณ absolute ทะแยงลงลบทะแยงขึ้นโอเคไหมครับ มาลองใช้กันนะครับ ตัวอย่างที่ 14 ครับ จงหาสามเหลี่ยม จงหาพื้นที่สามเหลี่ยมที่มีจุดยอดเป็น 0 1 2 1 และ 3 4 ครับ พื้นที่สามเหลี่ยมเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องวาดรูปก็ได้นะครับ เพราะมีแค่ 3 จุดเองนะครับ จะไม่มีการลัดจุดอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นพื้นที่สามเหลี่ยมหาได้เลยครับ พื้นที่สามเหลี่ยมหาได้จาก1ส่วน2คูณ absolute นะครับ เอาจุดยอดมาลงครับ จุดยอดจะเริ่มจากจุดใดก็ได้นะครับมันก็เรียงตามเขาแล้วกันเนาะนะครับ แยก x กับแยก y นะครับ 0 1 จุดที่ 1 ครับ ตามด้วยจุด 2 1 3 4 นะครับ ในการหาพื้นที่นะครับ คือจุดยอดที่เอามาลงเนี่ย คือเริ่มจุดไหนต้องจบที่จุดนั้นครับ เริ่ม 0 1 ก็วนมากลับมาที่ 0 1 เหมือนเดิม โอเคไหมครับ จุดยอดมุมสามเหลี่ยม 3.1 2 3 และจบที่จุดเดิม โอเคนะครับ จากนั้นหาทะแยงลงกับทะแยงขึ้นนะครับ สามเหลี่ยมมีทะแยงลง 3 เส้นครับ ทะแยงลงเส้นที่1นะครับ0คูณ1ได้0โอเคไหมครับ ทะแยงลงเส้นที่2 8 ทะแยงลงเส้นที่3 3 ครับ ทะแยงลง 3 เส้นบวกกันได้ 11 โอเคนะครับ ต่อไปหาทะแยงขึ้นวิธีการเดียวกันครับ ทะแยงขึ้น2คูณ1ได้2 3คูณ1ได้3และ0คูณ4ได้0ทะแยงขึ้น3เส้นบวกกันได้5โอเคนะครับ ต่อไปงั้นก็เข้าสู่ครับคล้ายๆการหาเดตนะครับ พื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากับ1ส่วน2คูณ absolute ทะแยงลง11ลบทะแยงขึ้น5โอเคไหมครับ ได้1ส่วน2ถูกเท่าไหร่ครับ11ลบ5ลบ6ถอด absolute ออกมาได้6เหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นพื้นที่สามเหลี่ยมมีค่าเท่ากับ3ตารางหน่วยนั่นเองนะครับ โอเคไหมครับ1ส่วน2คูณ absolute จุดยอดนะครับ เริ่มจุดไหนจบจุดนั้นนะครับทะแยงลงลบทะแยงขึ้นโอเคนะครับ แล้วถ้าข้อสอบจะออกแบบไหนครับ จะออกแบบตั้งแต่ข้อ15เป็นต้นไปเรามาดูนะครับ ข้อ15คือจงพิจารณาว่าข้อความใดต่อไปนี้ นะครับ ถูกต้องนะครับ คือดูว่าข้อไหนถูกข้อไหนผิดนั่นเองนะครับ มีกอไก่ขอไข่มาให้กอไก่กับขอไข่ให้จุดยอดมาแล้วทั้ง3จุดเลยนะครับ แล้วให้พื้นที่มาพร้อมด้วยนะครับกอไก่พื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากับ36ขอไข่17นะครับ ให้เช็คว่าถูกหรือผิดนั่นเองนะครับ โอเคครับเรามาเริ่มจากกอไก่ก่อนนะครับ กอไก่ครับ เรามาดูซิว่าพื้นที่มีค่าเท่ากับ36ไหมนะครับ วิธีการหาเหมือนเดิมนะครับ1ส่วน2คูณ absolute จุดยอดนะครับ ไล่มาเลยครับจาก A B C ก็ได้ครับ จุด A คือ3ลบ4จุด B 1 6จุด C ลบ2 3เริ่มจุดไหนจบจุดนั้นครับ มาจบที่3ลบ4โอเคไหมครับทะแยงลงลบทะแยงขึ้นทะแยงลงเส้นแรกได้18เส้นที่2 3เส้นที่3 8นะครับ นี่ทะแยงลงบวกกันมีค่าเท่ากับ เท่าไหร่ครับ 29อ๋อ โอเคนะครับ ต่อไปทะแยงขึ้นครับทะแยงขึ้นเส้นที่1ลบ4เส้นที่2ลบ12เส้นที่3 9ทะแยงขึ้น3เส้นบวกกันมีค่าเท่ากับลบ7ใช่ไหมครับ โอเค ครับจากนั้นนะครับพื้นที่สามเหลี่ยมก็มีค่าเท่ากับ1ส่วน2คูณ absolute ทะแยงลง29ลบทะแยงขึ้นลบ7นะครับ โอเค29ลบลบ7กลายเป็น29บวก7นะครับบวกกันแล้วได้36ถอดค่าสมบูรณ์ออกมาเป็น36นะครับ ตัดกันแล้วพื้นที่กอไก่ มีค่าเท่ากับ18นะครับแต่โจทย์บอกว่าเท่าไหร่ครับ โจทย์บอกว่ามีค่าเท่ากับ36แสดงว่ากอไก่ถูกหรือผิด กอไก่ผิดนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับ ต่อไปขอไข่ครับ ทำแบบเดียวกันนะครับขอไข่ พื้นที่สามเหลี่ยมหาได้จาก1ส่วน2คูณ absolute เหมือนกันนะครับ จุดยอดมาลงเหมือนกันครับไล่เหมือนกันเลยลบ1 7 3 2 5 8และกลับมาที่ลบ1 7นะครับโอเคนะครับ ต่อไปหาทะแยงลงลบทะแยงขึ้น ทะแยงลงเส้นที่1ได้ลบ2เส้นที่2ได้24เส้นที่3ได้35ใช่ไหมครับ ทะแยงลง3เส้นบวกกันมีค่าเท่ากับ57ใช่ไหมครับ นี่ ต่อไปทะแยงขึ้น3เส้นครับ7 3 21 5 2เป็น10ลบ1คูณ8เป็นลบ8ทะแยงขึ้น3เส้นได้ เท่าไหร่เอ่ย23นะครับ พื้นที่สามเหลี่ยมจึงมีค่าเท่ากับ1ส่วน2 absolute ครับทะแยงลง57ลบทะแยงขึ้น23นะครับได้1ส่วน2คูณกับ57ลบ23ครับเหลือ24เหลือ34ขออภัยเหลือ34นะครับ ถอด absolute มาก็ได้เท่าเดิมนะฮะเพราะนั้นพื้นที่ของขอไข่ จึงมีค่าเท่ากับ17ตารางหน่วยซึ่งโจทย์บอกว่า17โอเคครับข้อขอไข่ถูกนะฮะ สรุปครับ ข้อนี้คือกอผิดขอถูกนั่นเองนะครับ โอเคนะครับเรียบร้อย ข้อต่อมาครับต่อไปข้อที่ 16 นะครับข้อนี้ดอกจันไว้เลยครับออกข้อสอบกลางภาคทุกปีนะฮะ ทำไมครูรู้ออกทุกปีครับเพราะครูออกเองนะครับ มานะครับทีนี้ครับหลักการข้อนี้คือนะครับจงหาพื้นที่แรงเงานี่ครับ ขยายรูปด้วยนึงครับ จงหาพื้นที่แรงเงา ทำยังไงครับพื้นที่แรงเงานะครับ หลักการหาพื้นที่แรงเงาก็คือใช้ ในรูปนี้เป็นพื้นที่วงกลมนะครับแล้วก็สามเหลี่ยมอยู่ข้างในใช่ไหมครับพื้นที่แรงเงาสามารถหาได้จาก พื้นที่วงกลมลบด้วยพื้นที่ สามเหลี่ยมนั่นเองนะครับ เพราะนั้นเราก็แค่หาพื้นที่วงกลมออกมา แล้วก็หาพื้นที่สามเหลี่ยมออกมาโอเคไหมครับ เริ่มจากหาพื้นที่วงกลมก่อนนะครับ พื้นที่วงกลมยกสูตรเดิมมาครับพื้นที่วงกลมหายังไง พาย r ยกกำลัง2นะครับสังเกตที่ช้อยนิดนึงนะครับข้อนี้มีช้อยให้ด้วยช้อยตอบติดค่าพายดังนั้น แล้วก็พายแล้วก็ไม่ต้องแทนค่านะครับติดเอาไว้เราหามาแค่อะไรครับ เราหาแค่ตัว r มาเพิ่มคือหารัศมีมาเพิ่มแค่นั้นเองนะครับที่รัศมีเราจะหายังไงนะครับ โจทย์บอกว่านะครับจุด A กับจุด C ลากผ่านจุดศูนย์กลางนะครับแสดงว่าถ้าเราหาเส้นตรง AC ได้ ก็หารัศมีได้ใช่ไหมครับเส้นตรง AC คือเส้นผ่านศูนย์กลางรัศมีคือครึ่งหนึ่งเพราะนั้นเราก็หา AC มาก่อนอันดับแรกนะครับ AC บอกพิกัดมาครับระยะห่างระหว่างจุด2จุด ทบทวนเลยใช้สูตรแรกสุดเลยครับ ระยะห่างระหว่างจุด2จุดใช้สูตร square root x 1ลบ x 2ทั้งหมดยกกำลัง2บวก y 1ลบ y 2ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับโอเคไหม แล้วก็แทนค่าลงไปครับ เอาจุด A และจุด C ตั้งก็ได้นะครับคุณจะเอาจุด C ตั้งแล้วกันเพราะมันตัวมันมากกว่านะครับจะได้เป็นบวกนะครับ โอ้ขออภัย โอเคกลับมาแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ แทนค่าลงไปครับ x 1ลบ x 2นะครับก็คือ3ลบ1ทั้งหมดกำลัง2บวก y 1ลบ y 2ครับ8ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับ3ลบ1กำลัง2นะครับได้4ใช่ไหมครับ บวกกับ8ลบ2แล้ว6 6กำลัง2เป็น36ครับรูท4บวก36เป็นรูท40นะครับดึงมานิดนึงครับรูท40มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ รูท40คือ4คูณ10นะครับ4ดึงออกมานอกรูทได้2นะครับได้2รูท10ซึ่ง2รูท10ตัวนี้เป็นความยาวของเส้นตรง AC ซึ่งยังไม่ใช่รัศมีนะครับถ้าต้องการรัศมีครับต้องทำยังไงก็เอา AC ตัวนี้ไปหาร2อีก1รอบนะครับเพราะฉะนั้นรัศมีจะมีค่าเท่ากับ2รูท10หาร2เหลือ รูท10นั่นเองนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับ ได้แล้วครับรัศมีมีค่าเท่ากับรูท10หน่วยแทนค่าลงในสูตรพื้นที่วงกลม พื้นที่วงกลมเท่ากับพาย r กำลังสองครับได้พายคูณกับรูท10ทั้งหมดกำลังสองนะครับรูท10กำลังสองก็ได้10เนาะนิยมเขียนตัวเลขหน้าพายนะครับเพราะนั้นพื้นที่วงกลมมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ10พายนั่นเองนะครับ ได้แล้วครับพื้นที่วงกลมแทนค่ารอไว้เลยนะครับ10พาย นะครับ ต่อมาครับเหลือพื้นที่สามเหลี่ยมนะครับ โอเค สามเหลี่ยมตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากครับเราจะสามารถใช้สูตรเดิมคือ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงก็ได้นะครับก็แค่หาความยาว AB หาความยาว BC ออกมานะครับแต่ว่าเสียเวลานะครับ พอโจทย์ให้เป็นพิกัดมาแล้วก็ใช้พิกัดมาคิดแล้วกันนะครับพื้นที่สามเหลี่ยมหาจากที่เราพาทำในวันนี้นั่นแหละนะครับ พื้นที่สามเหลี่ยม เท่ากับ1ส่วน2คูณ absolute จุดยอดเลยนะครับ จุดยอดมี1 2 5 4 3 8ครับเอามาลงครับ1 2 5 4 3 8และต้องจบที่1 2โอเคนะครับ ทะแยงลงลบทะแยงขึ้นเหมือนเดิมครับทะแยงลงเส้นที่1ได้4เส้นที่2ได้40เส้นที่3ได้6ครับ ทะแยงลง3เส้นบวกกันมีค่าเท่ากับ50นะครับ ทะแยงขึ้นบ้างทะแยงขึ้นเส้นที่1 5คูณ2เป็น10 4 3 12 8คูณ1เป็น8ทะแยงขึ้น3เส้นบวกกันได้30นะครับ ดังนั้นพื้นที่สามเหลี่ยม มีค่าเท่ากับ1ส่วน2คูณ absolute ทะแยงลง50ลบทะแยงขึ้น30นะครับ50ลบ30เหลือ20ถอดค่าสมบูรณ์ออกมาก็เหลือ20เท่าเดิมหาร2เหลือ10นะครับ ดังนั้นพื้นที่สามเหลี่ยมมีค่าเท่ากับ10หน่วยเรียบร้อยครับ ได้พื้นที่สามเหลี่ยมมาแล้วนะครับเติมลงไปดังนั้นพื้นที่แรงเงาเท่ากับ10พายลบ10นั่นเองครับมองไปที่ช้อยครับไม่มีตัวเลือกนะครับสังเกต10พายลบ10มี10ร่วมกัน ดึงตัวร่วมออกมาครับดึง10มาข้างนอกจะเหลือ พายลบ1นะครับ โอเคครับพื้นที่แรงเงามีค่าเท่ากับ10คูณกับวงเล็บพายลบ1ตอบข้อ2นั่นเองนะครับโอเคนะครับ เอาละเรียบร้อยนะครับนี่คือพื้นที่สามเหลี่ยมนะครับต่อไปนะครับ พื้นที่รูปหลายเหลี่ยมบ้างนะครับ โอเคครับต่อไปพื้นที่รูปหลายเหลี่ยมนะครับมีตัวอย่าง1ข้อนะครับเอาสรุป เงื่อนไขก่อนแล้วกันเนาะนะครับ พื้นที่รูปหลายเหลี่ยมครับในการใช้พิกัดในการหาพื้นที่ วิธีการยังคงใช้เหมือนการหาพื้นที่สามเหลี่ยมทุกประการนะครับ1ส่วน2คูณ absolute จุดยอดเหมือนเดิมโอเคไหมครับเหมือนเดิมนะมี1ส่วน2เหมือนเดิมเพราะมันคนละสูตรกับไอ้สูตรที่เคยจำมานะครับ1ส่วน2คูณ absolute จุดยอดเหมือนเดิมแต่ให้เราเลคเชอร์เพิ่มเข้าไปนะครับ พื้นที่สี่เหลี่ยมขึ้นไปนะครับตั้งแต่สี่เหลี่ยมขึ้นไปนะครับต้องวาดรูปก่อนเสมอ เลคเชอร์ไว้นะครับ พื้นที่สี่เหลี่ยมขึ้นไปต้องวาดรูปก่อนเสมอเพราะอะไรครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ ดูตัวอย่างนะครับถ้ามีสามเหลี่ยมอยู่รูปหนึ่งอันนี้ยกตัวอย่างก่อนนะครับสามเหลี่ยมมีจุดยอดอยู่3จุดคือ A B C ไม่ว่าเราเริ่มที่จุดใดก็ตามเช่นเริ่มจุด B ครับ จะตามด้วยจุด A หรือจุด C ก็ได้นะครับแล้ววนกลับมาจนครบเนี่ยนะครับสามเหลี่ยมจะไม่มีโอกาสในการลัดจุดเลย เพราะนั้นเริ่มจุดไหนก็ได้วนทางไหนก็ได้ไม่ต้องวาดรูปก็ได้โอเคไหมครับแต่พอเป็นสี่เหลี่ยมครับลองดูรูปภาพสี่เหลี่ยมนะ สี่เหลี่ยมครับ A B C D นะครับ พอเป็นสี่เหลี่ยมขึ้นไปนะครับมันจะมี มุมมุมหนึ่งเนี่ยจะติดกันได้แค่2มุมนะครับเพราะนั้นอย่างเช่น A เนี่ย A กับ C จะไม่ติดกันนะครับเพราะนั้นเวลาเราลง absolute จุดยอดเนี่ยจุดยอดจะต้องเรียงกันเสมอจุด A จะต้องตามด้วยจุด B ในกรณีทวนเข็มนาฬิกาหรือจุด A ต้องตามด้วยจุด D ในกรณีตามเข็มนาฬิกานะครับซึ่งจุด A สามารถข้ามไปจุด C ได้ไหมครับ คำตอบคือไม่คนละรูปนะครับโอเคไหมครับ ใน absolute จุดยอดนั้นจุดยอดจะต้องเรียงกันเสมอดังนั้นส่วนมากข้อสอบเนี่ยเขาไม่ค่อยเรียงมาให้เพราะนั้นเราต้องวาดรูปเพื่อดูว่าจุดแต่ละจุดมันเรียงตัวกันแบบไหน แล้วค่อยเลือกมาลง absolute โอเคไหมครับเลคเชอร์ไว้นะสี่เหลี่ยมขึ้นไปต้องวาดรูปก่อนเสมอเวลาวาดรูปคือลงเอาจุดมาลงหน้าพิกัดฉากนั่นเองนะครับ ข้อ17ครับเขาบอกว่ามีกอไก่กับขอไข่ A เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยม B เป็นพื้นที่ห้าเหลี่ยมนะครับจงหาค่า A บวก B คือแยกกันหานะครับกอไก่ขอไข่แยกกันนะครับเริ่มจากกอไก่ก่อนนะครับ กอไก่เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมครับอย่างที่ครูบอกเมื่อกี้นะครับก็คือพื้นที่สี่เหลี่ยมขึ้นไปจะต้องวาดรูปก่อนนะครับ นำจุดทั้ง4จุดมาลงระนาบพิกัดฉากแกน x แกน y นะครับเพื่อดูว่าจุดแต่ละจุดมันเรียงตัวกันแบบไหนนะครับเริ่มจากจุดแรกครับจุด51นะครับ จุด51ลงคร่าวๆนะครับ51ตามด้วยลบ25ตามด้วยลบ5ลบ2อยู่ในข้อที่3นะครับ และตามด้วย2ลบ4นะฮะ ได้สี่เหลี่ยมมา แล้วเรียบร้อยนะครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับสังเกตแล้วครับว่า จุดและจุดเราเห็นแล้วมันเรียงกันแบบนี้นะครับถ้าเราเริ่มจากด้วยจุด51นะครับจุด51ตัวนี้จะข้ามมาจุดลบ5ลบ2ได้ไหมครับคำตอบคือไม่นะครับคนละรูปนะครับเริ่มจากจุดใดก็ได้ก็จริงแต่จุดต้องต่อกันเรียงกันเสมอโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับเราก็หาพื้นที่สี่เหลี่ยมได้แล้วครับก็คือพื้นที่สี่เหลี่ยม หาได้จาก1ส่วน2คูณ absolute จุดยอด จุดยอดเริ่มจากจุดใดก็ได้ และต้องเรียงกันแล้วจบที่จุดเดิมเสมอครับ เช่นครูเริ่มจาก 5 1 แล้ววนตามเข็มนาฬิกาแล้วกันนะครับ 5 1 ต้องตามด้วยอะไร ถ้าตามเข็มก็ลงข้างล่างนะครับ 5 1 ตามด้วย2ลบ4ครับ 5 1 ข้ามไปลบ5ลบ2เลยได้ไหม ไม่นะครับ ระวังให้ดีนะครับ 5 1นะครับ ตามด้วย2ลบ4ตามด้วยลบ5ลบ2ตามด้วยลบ2 5และจบที่5 1เหมือนเดิม นักเรียนเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมต้องเริ่มจุดใดแล้วจบที่จุดนั้น เคยสงสัยไหม เดี๋ยวจะวาดให้ดูนะครับ เช่นเราเริ่มจาก5 1ครับ จากข้อนี้นะ เริ่มจาก5 1ไป2ลบ4ได้เส้นนี้ครับ ไปลบ5ลบ2ไปลบ2ลบ5ถ้าจบแค่นี้ครบ4จุดยังไม่ครบสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ ต้องย้อนกลับที่จุดเดิมครับ จะได้4เส้นครบพอดีเห็นไหมครับ จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมต้องเริ่มแล้วก็จบที่จุดเดียวกันโอเคนะครับ พอเสร็จแล้วครับ ลงเรียบร้อยเราก็มาหาทะแยงลงกับทะแยงขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ทะแยงลงก็จะมี4เส้นนะครับ สามเหลี่ยมมี3เส้น สี่เหลี่ยมมี4เส้น ห้าเหลี่ยมก็ต้องมี5เส้นนะครับ ทะแยงลงเส้นแรกได้ลบ20ทะแยงลงเส้นที่2ลบ4เส้นที่3ลบ25และเส้นที่4ลบ2นะครับ ทะแยงลง4เส้นบวกกันได้มีค่าเท่ากับ เท่าไหร่ครับ51ลบเลยนะครับลบ51โอเคนะครับ ต่อไปทะแยงขึ้นครับเส้นที่1 2 1เป็น2ลบ5คูณลบ4 20ลบ2คูณลบ2 4 5 5 25นะครับ4เส้นทะแยงขึ้น4เส้นรวมกันได้51เช่นกันใช่ไหมครับ เอาละพื้นที่สี่เหลี่ยมเท่ากับ1ส่วน2คูณ absolute ทะแยงลงลบ51ลบทะแยงขึ้น51ลบ51ลบ51เป็นลบ102นะครับ โอเคไหมครับ absolute ลบ102ครับถอดมาแล้วเป็นบวกนะครับได้1ส่วน2คูณกับ102เพราะนั้นพื้นที่สี่เหลี่ยมซึ่งข้อนี้ให้พื้นที่สี่เหลี่ยมคือค่าของ a ใช่ไหมครับดังนั้นสรุปตรงนี้แล้วกันนะ a จึงมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ51นั่นเองโอเคไหมครับ นี่ ในชื่อของเราเราก็แบ่งพื้นที่เขียนให้ดีแล้วกันนะครับ ครูเขียนตัวใหญ่นิดนึงนะครับ ได้ A มาแล้วเรียบร้อยกอไก่เสร็จเรียบร้อยต่อไปขอไข่ครับ ขอไข่เป็นพื้นที่ห้าเหลี่ยมทำเหมือนกันครับเริ่มต้นเหมือนกันคือต้องเอาจุดยอดทั้ง5จุดมาทำอะไรก่อนครับ มาลงระนาบพิกัดฉากวาดรูปให้เรียบร้อยก่อนโอเคไหมครับ โอเคกอไก่ขออนุญาตลบนะครับ อยากรู้ย้อนกลับไปดูเอานะครับ ต่อไปขอไข่นะครับ ขอไข่วาดรูปก่อนเหมือนเดิมนะครับ นี่ นำจุดทั้ง5มาลงระนาบพิกัดฉากซึ่งข้อนี้เนี่ยกอไก่เนี่ยจุดมันเรียงมาให้แล้วนะครับแต่ขอไข่เรามาดูครับจุดไม่เรียงมาให้แน่นอนนะครับ ข้อจุดแรกครับลบ2 4ลบ2 4อยู่นี่นะครับ จุดที่2 5 1จุดที่3 1 5เห็นไหมครับไม่เรียงกันนะ จุดที่4ลบ3ลบ1และจุดที่5 2ลบ3นะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับลากเส้นเชื่อมกันเป็นรูปห้าเหลี่ยมเรียบร้อยนะครับ โอเค พอวาดรูปเสร็จแล้วเนี่ยเราจะรู้ว่าครับว่าจุดมันเรียงกันต่อกันแบบไหนนะครับเราก็สามารถหาพื้นที่ได้เลยครับเริ่มจุดใดก็ได้เริ่มจุดไหนต้องจบที่จุดนั้นโอเคไหมครับและจุดต้องเรียงกันเสมอหาเหมือนเดิมครับพื้นที่ห้าเหลี่ยมหาได้จาก1/2คูณ absolute เหมือนเดิมนะครับ นำจุดยอด5จุดมาลงนะครับเริ่มจากจุดไหนก็ได้ต้องคุณจะเริ่มจาก1 5แล้วกันแล้ววนตามเข็มเหมือนเดิมนะครับ เริ่มจากจุด1 5ลงมา5 1ตามด้วย2ลบ3ไปลบ3ลบ1ไปลบ2 4นะครับ โอเค และอย่าลืมกลับที่จุดเดิมครับปิดท้ายด้วย1 5ให้มันครบทุกเส้นนะครับได้5เส้นพอดี โอเคไหมครับ จากนั้นหาทะแยงลงลบทะแยงขึ้นเหมือนเดิมครับทะแยงลงเส้นที่1ครับ1คูณ1ได้1 5คูณลบ3เป็นลบ15 2คูณลบ1ลบ2ลบ3คูณ4ลบ12และสุดท้ายลบ2คูณ5เป็นลบ10นะครับ โอเค ทะแยงลง5เส้นครับบวกกันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ บวกกันให้เวลาคิด3วินะครับ เท่าไหร่ครับ ลบ38นะครับ โอเคไหม ต่อไปครับทะแยงขึ้นนะครับทะแยงขึ้นเส้นแรก25เส้นที่2 2ครับเส้นที่3 9เส้นที่4 2และเส้นที่5 4นะครับ5เส้นรวมกันได้เท่าไหร่ครับ บวกกันนะครับ42นะครับ โอเคไหมเท่ากันนะครับ42นะเพราะฉะนั้นพื้นที่ห้าเหลี่ยมครับเท่ากับ1ส่วน2คูณ absolute ทะแยงลงลบ38ลบทะแยงขึ้น42นะครับลบ38ลบ42เป็นลบ80ถอดค่าสมบูรณ์ออกมาได้80นะครับเพราะฉะนั้น1ส่วน2คูณ80มีค่าเท่ากับ40นั่นเองครับซึ่งพื้นที่ห้าเหลี่ยม โจทย์ให้เป็นพื้นที่ของอะไรครับพื้นที่ของ B นะครับเพราะฉะนั้น B มีค่าเท่ากับ40นั่นเองโอเคไหมครับ เรียบร้อยครับสุดท้ายโจทย์ถามหา A ลบ B นะครับ เขียนข้างนี้แล้วกันนะครับ จาก A เราหาไปแล้วครับก็คือ A มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะ51ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น A ลบ B จึงมีค่าเท่ากับ51ลบ40ครับมีค่าเท่ากับ11นั่นเอง โอเคนะครับ แบบฝึกหัด 1.4 ครับเราก็ดำเนินการด้วยตัวเองให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนเรื่องการเฉลยนะครับครูจะมีคลิปเฉลยแยกต่างหากด้วยนะครับ ให้นักเรียนทำไปก่อนนะครับคลิปจะตามมาทีหลังนะครับสำหรับคลิปนี้ จบลงแล้วนะครับขอให้นักเรียนมีความสุขในการเรียนออนไลน์นะครับ โอเคสวัสดีครับ